สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับ ตัวชี้วัดที่เราจะใช้เรียนวันนี้คือ ว หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ทับสี่ สืบค้นข้อมูลและอภิปรายเกี่ยวกับปัญหา และผลกระทบที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการแก้ปัญหาปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ จะมีหัวเรื่องย่อยอยู่ ห้า หัวข้อครับ คือ การยั่งการใช้แบบยั่งยืน การเก็บเก็บเก็บกัก การรักษาซ่อมแซม การฟื้นฟู และการป้องกันนะครับ ในเรื่องของการรักษาแบบยั่งยืนนั้น เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าหลัก สาม อาร์ ซึ่งหลัก สาม อาร์ นี้จะประกอบไปด้วย สาม หัวข้อย่อยครับ คือ reduce ลดการใช้ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ และ recycle เป็นการแปรสภาพและนำมาใช้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง สาม อันนี้คือมีกระบวนการทำมีวิธีการอย่างไรบ้างที่เขาใช้ทำกัน ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่อง reduce ลดการใช้ หมายถึงว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่ต้องใช้สิ่งนั้น ทรัพยากรตัวนั้นที่เราไม่ต้องการจะใช้ หรือมันไม่ได้จำเป็นในตอนนั้นที่จะใช้ เช่น การปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดไฟ การไม่รับถุงพลาสติกมาใช้ หรือการปิดน้ำหลังจากที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง การนำกลับมาใช้ใหม่หมายถึง วัสดุสิ่งของที่นักเรียนได้รับมาแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เช่นขวดน้ำนำมาใส่น้ำต่อกินน้ำใส่นำมาใส่น้ำกินต่อได้ หรือเอาไปทำกระถางต้นไม้ก็ได้ครับ ถุงพลาสติกสามารถเอามาล้างแขวนและตากแห้งเพื่อนำมาใช้ในการใส่ของได้อีกครั้งหนึ่ง หนังสือพิมพ์ก็สามารถนำมาใช้ในการทำความสะอาดบ้านได้นะครับ คราวนี้แล้วรีไซเคิลล่ะเป็นอย่างไร รีไซเคิลจะไม่เหมือน reuse ครับ รีไซเคิลหมายถึงแปรสภาพก่อนแล้วนำมาใช้ใหม่ คือมีการเปลี่ยนสภาพจากเดิมของมันที่มันควรจะเป็น เช่นตอนแรกเรามีถุงพลาสเออเรามีขวดพลาสติก แต่ถ้าเกิดว่าโรงงานต่างๆเนี่ยเขาจะมีการรับซื้อเขาจะถุงเขาจะเอาขวดพลาสติกพวกนี้ไปย่อยสลาย และอาจจะอัดเป็นอาจอาจจะอัดเป็นแผ่นหรือเป็นแท่งแล้วไปใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้หรือเครื่องมืออื่นๆที่เป็นเครื่องประดับ หรือจะเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาเริ่มมีการเริ่มมีการทำกันในช่วงนี้ อีกอันหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินข่าวก็คือ เตียงสำหรับเตียงกระดาษ ในยามที่โควิดระบาดตอนนี้เราคงจะการตั้งโรงพยาบาลสนาม ถ้าจะซื้อเตียงที่เป็นเตียงไม้ การขนถ่ายมันก็ลำบาก ทาง เอส ซี จี หรือทางบริษัททั่วไปเนี่ยเขาจะมีการรับซื้อกระดาษ กระดาษที่เป็นกระดาษลังเงี้ย เขาจะรวบรวมไป แล้วก็เอามาทำผ่านกระบวนการที่เรียกว่ารีไซเคิลคือแปรสภาพกระดาษดั้งเดิมเนี่ยให้มันให้มันกลายเป็นกระดาษลูกฟูกแบบนี้ และและกระดาษลูกฟูกแบบนี้คือมันจะมามันจะสามารถใช้ใน งานอื่นๆได้ เช่นในกรณีนี้เตียงนี้สามารถรับน้ำหนักผู้ป่วยได้เลยนะครับ ถึงมันจะทำจากจากกระดาษก็ตาม เป็นการออกแบบทางวิศวกรรมอย่างหนึ่ง คราวนี้เรื่องการเก็บกักทรัพยากรบ้างครับ นักถ้าพูดถึงการเก็บกักนักเรียนจะนึกถึงอะไรก่อนเป็นอย่างแรก โดยมากก็จะเป็นไม่ของกินก็น้ำถูกไหมครับ ไม่ของกินก็น้ำ ถ้าไม่ อันนี้เป็นลักษณะของยุ้งฉาง เมื่อสมัยก่อน สมัยนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมนะฮะ ยุ้งฉางสมัยก่อน เอ่อ เขาก็จะเก็บข้าวไว้เวลาที่เขาเกี่ยวข้าวทำนาแล้ว หรือเก็บอาหารไว้ที่มันหนี หนีจากสัตว์ฟันแทะ หรือสัตว์ที่จะมา เอ่อ ทำลายอาหารนะครับ ก็จะมีที่เก็บอาหารไว้ อันนี้ก็จะเป็นรูปของ เขื่อน ก็จะมีการกักเก็บน้ำไว้ในยามที่จำเป็น ข้างล่างจะเป็นการกักเก็บปิโตรเลียมนะครับ ที่หลังจากการขุดขึ้นมาแล้ว อาจจะกักเก็บเพื่อรอที่จะนำไปแปรรูปต่อไป ในเรื่องของการรักษาซ่อมแซมนะครับ อันนี้คำว่ารักษาซ่อมแซมหมายถึงว่าเราจะทดแทนสิ่งที่มันขาดไปแล้ว หรือเปลี่ยนปรับปรุงคุณภาพสิ่งนั้นให้ดีขึ้น การปรับปรุงคุณภาพเช่น การปรับปรุงน้ำครับ เดิมทีเรามีน้ำที่ใช้ จากบ้านครัวเรือนมา ถ้าเกิดเขาต้องการจะเอาน้ำพวกนี้มาแปรสภาพเพื่อทำน้ำประปาใหม่ครั้งหนึ่งเขาต้องมาผ่านกระบวนการเติมออกซิเจนหรืออะไรอย่างนี้ก่อนครับ มีการใส่สารเคมี มีการกรอง มีการเติมออกซิเจน มีการปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมในการใช้จนมันกลายเป็นน้ำประปาที่เราใช้ได้นะครับ อันนี้อีกอันนึงคือเป็นการรักษาป่าคือการปลูกป่าครับ ทดแทนเข้าไปจากป่าที่มันถูกตัดไปหรือเสียหายไป อันนี้ก็เป็นการปล่อยปลาปล่อย พันธุ์ปลาเพื่อ ให้พันธุ์ปลาพวกนี้ที่ที่เออเพื่อให้เหมาะกับ ระบบนิเวศตรงนั้น เช่นว่า เขามีการวิจัยมาแล้วว่าสมมติบริเวณนั้นปลาชนิดนี้ได้หายไปจากระบบนิเวศนั้น การที่หายไปจากระบบนิเวศนี้ทำให้ปลาชนิดอื่นหรือสัตว์สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นระบบนิเวศนั้นเกิดความไม่สมดุลเนี่ย มันก็จะต้องมีการปล่อยพันธุ์นั้นเพิ่ม ซึ่งสุดท้ายแล้วปลาพวกนี้ที่เขาปล่อยมักจะเป็นปลาที่กลายเป็นอาหาร กลับมาให้ให้สำหรับพวกเราอีกทีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟู การฟื้นฟูเป็นลักษณะการ ซ่อมแซมระยะยาวมากกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ๆแบบปลูกป่าหรืออะไรอย่างนี้แล้วมันได้ทันที อย่างเช่นในภาพเนี่ยครับ การฟื้นฟูคือเป็นการฟื้นฟูสภาพปะการังหลังจากที่ถูกทำลายไปมาก จากการเดินเรือจากสึนามิหรือจากอะไรก็ตามที่มัน ที่ที่ทำให้ปะการังมันเกิดการตายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมบริเวณนั้น เขาก็จะเอาปะการังเนี่ยมาเสียบไว้กับแบบแท่นปูนหรือคอนกรีตที่อยู่ใต้ทะเลเพื่อให้มันงอกขึ้น การที่ปะการังงอกขึ้นมาได้ ก็จะทำให้บริเวณนั้นเป็นเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ เกิดเป็นระบบนิเวศใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเรามีปะการังเยอะๆ ก็อย่างที่เราเรียนไปในคราวที่แล้วว่าถ้ามันมีที่อยู่สำหรับ ผู้ผลิตเยอะๆหรือผู้บริโภคอันดับหนึ่งเยอะๆผู้บริโภคอันดับขึ้นไปก็จะมีความสมดุลเพิ่มขึ้นตามมา ซึ่งเราก็เป็นผู้เป็นอยู่ในห่วงโซ่อาหารนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาอะไรก็ตามในธรรมชาติย่อมได้ผลดีกลับสู่มวลมนุษย์อยู่แล้ว หัวข้อสุดท้ายครับ เรื่องของการป้องกัน การป้องกันนี้ เป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดย ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเราต้องทำการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดก่อน เช่น วิธีที่หนึ่งคือการออกกฎหมายควบคุมทรัพยากรธรรมชาตินั้น เพื่อไม่ให้มันสูญเสียไป เช่น แหล่งน้ำหรือป่า หรือจำนวนหรือสัตว์ป่า หรือสัตว์ป่าสัตว์น้ำอย่างนี้ครับ การออกกฎหมายควบคุมนี้เพื่อสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศนั้นเช่นกัน อีกวิธีการหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือ การให้ความรู้การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศ หรือความสำคัญของ เอ่อทรัพยากรในท้องถิ่น หรือผลที่จะเกิดขึ้นหากทรัพยากรนั้นเกิดเสียหายสูญหายไปครับ อันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมทำโจทย์ใน Google Form ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ